นี่ก็คือครัวบ้านที่ Goodwork Kitchen นะครับได้ดีไซน์ได้ผลิตในส่วนของงานครัวสแตนเลสแล้วก็ติดตั้งงานระบบแก๊ส ระบบดูดควันให้กับครัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ฟังก์ชันแรกที่ผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 ขัดผิวด้วย hairline สวยงามนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนะครับก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของงานครัวร้อนนะครับ ในส่วนของโต๊ะเตรียมตรงกลางที่เป็น island นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นห้องแก๊สเก็บถังแก๊สขนาด 15 กิโลด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นเตาทอดนะครับ เตาทอดขนาด 8 ลิตร 2 ถังด้วยกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วย แล้วต่อไปนะครับก็คือตัวเตายุโรปนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับจากต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็นเตายุโรป 4 หัวนะครับ ผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 เนาะ ให้แก๊สที่มีความนุ่มนวลสูงมากนะครับ ต้องบอกว่ามีความนุ่มนวลของตัวแก๊สของตัวไฟเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งฟังก์ชันของตัวนี้นะครับก็จะเป็นมีที่พักวางเครื่องปรุงด้านบนได้ด้วย แล้วก็มีเตายุโรป 4 หัว รวมถึงเตาอบด้านล่างเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้สำหรับเจ้าของบ้านนะครับได้มีการอบขนมนะครับหรืออบไก่อบของคาวได้ทั้งหมดเลยในเตาตัวเดียวนะครับ และตัวที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของเตาไทย 2 หัวนะครับมีรางระบายน้ำทิ้งด้านหลังนะครับมีอุปกรณ์ก๊อกน้ำเรียบร้อยเลย ซึ่งตัวนี้นะครับมีระบบไฟลอดและไฟจริงครบนะครับ มาถึงโซนทางด้านนี้บ้างนะครับที่เป็นโซนของการพักล้างพวกวัสดุภาชนะจานนะครับพวกนี้ก็เราก็ถูกดีไซน์นะครับ ตรงนี้ครับพิเศษนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราทำเอาไว้ให้สะดวกเลยสำหรับการเก็บถังขยะต่างๆ ที่ต้องการจะทิ้งนะครับ สามารถที่จะซ่อนถังขยะอยู่ข้างในนี้ได้ ฝั่งนี้ครับจะเป็นในส่วนของที่เป็นซิงค์ล้าง แล้วก็ด้านในนี้ครับภายในจะเป็นส่วนของงานเก็บซ่อนงานระบบต่างๆนะครับ งานระบบน้ำถังดักไขมันเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับพิเศษเลยก็จะเป็นชั้นตากจานนะครับที่เราเนี่ยคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับน้ำให้เรียบร้อยนะครับและนี่คือส่วนของงานล้างจานครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะครับเป็นไฮไลท์ของครัวนี้เลยก็ว่าได้สำหรับ island ที่อยู่ตรงกลางนะครับสำหรับงานเตรียมขนาดใหญ่นะครับและที่สำคัญนะครับเราซ่อนไฟด้านบนให้เรียบร้อยเลยเป็นไฟ LED นะครับที่สามารถส่องสว่างนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยงามในช่วงที่เราเตรียมอาหารนะครับแล้วก็มีซิงค์ล้าง 1 หลุมไว้ให้สำหรับงานเตรียมเป็นที่เรียบร้อย และด้านล่างนะครับก็มีช่องนะครับสำหรับการเก็บภาชนะได้อย่างเหลือเฟือเลยทีเดียวนะครับ ด้านนี้กันบ้างนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัว island นะครับตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเราถูกออกแบบมาให้ระดับความสูงเนี่ยสามารถที่จะจัดวางเก้าอี้ให้ผู้ที่มีส่วนร่วมหรือรอรับประทานอาหาร สามารถที่จะนั่งทานอาหารอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทางด้านพ่อครัวแม่ครัวทางฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ Goodwork Kitchen เพื่อนคู่คิดธุรกิจร้านอาหารเชี่ยวชาญเรื่องงานครัวนะครับ